มีอาการพี่น้องมีอาการครับ มีอาการกลับเฮีย นี่ดิ กองเขาเฮา สวัสดีเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าครับ ใส่หนูคือเก่า มาหอดไม้แล้ว โอ้บ่สิบ่ท้ายเลยก็อดบ่ได้ อดซ่อนคุยหนู ลึกพี่น้องพี่น้องเอ้ย ใช่ละ พูดนะ โอ้ยโมโหล้านอยู่ดิ พิลึกพิลึกพิลึก เป็นกองเลย พูดนะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้อัดหูตัวนี้ อัดหูไว้ นี่ละไม้เฮามือนี่อยู่หมองนี้แล้วพี่น้องเด้อ เอาขอใส่ก่อนครับ นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ ใส่ให้เบิ่งจักสองหลังครับ คือเก่าครับนี่ก็ได้ ตัวนี้หน้าหู ประมาณนี้ เอาที่ใส่ไว้ห่างๆจากปากหูจักหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้นี่มันหนูอัดหูไว้เอาก็จกขี้ดินออกเลยครับ จกขี้ดินออกเลย แล้วก็มาไว้ ห่างจากปากหูจากประมาณจักคืบสองคืบนี่แหละ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ เมื่อกี้กองดิน กองดินเป็นกองเลยที่หนูควัดออกมาจากหู เขาก็ควัดเคลียร์ให้มันเฮ็ด สำหรับสิว่างกลับเฮาได้ครับเนี่ย ทุนหูอยู่พุ่นเด้อพี่น้อง นี่ละคือกันครับนี่ก็ได้ วางออกจากปากหูหน่อยนึงอย่าไปใกล้ไร เอา เป็นตัวอย่างจากสองหลังครับมื้อนี้ ก็สวัสดีเด้อครับพี่น้อง ตอนเช้าๆหกโมงกว่า ฝนตกครับเมื่อคืนนี่ จักสิออกบ่ออกหนูก็ได้ เอาใส่ไว้แล้วก็ต้องมายามเนาะพี่น้องเนาะ ได้จากโตจากใดก็ ประมาณนี้แหละมื้อนี้ฝนมันตกครับเมื่อคืนนี่ เอาลุยกันเลยครับ เมื่อวานนี่เขาก็มานไปแล้วตัวหนึ่งเด้อเนี่ยพี่น้องมันมองนี่แหละครับ อยู่ซื้อกับใส่หนูอยู่กับ ใส่กลับอยู่ หนูโดดออกจากป้าหญ้าคามันไปตัวหนึง ไม้ก็หายากช่วงนี้ เบิ่งหลังแรก เป็นจังไดแน่เนาะ โอ้ซื่อๆอยู่ โอ้ย บ่คือดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หั่น ฝนตก นี่แหละมองที่เฮาได้ว่านนี่ หนูโดดออกจากป่าหญ้าคามองนี่แหละครับเนี่ย ลืมหลังนี่ เป็นจังได โอ้อันนี้ก็ซื่อๆอยู่ เดี๋ยวจะกู้เดี๋ยวจะเก็บทีหลัง อ้าว โอ้ สิซื้ออยู่อันนี้ก็ได้ หลังนี้เด้ ฮึ มีอาการพี่น้องมีอาการครับ มีอาการกลับเฮีย นี่ดิ กองเขาเฮา โอ้นี่นี่นี่เสือกอยู่นี่ โอ้ยยันบ่เหลืออยู่เด้อพี่น้อง หนักแท้ไหมของมันเนี่ย ก็หนักแท้ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นี่นี่พี่น้องอือหือ นี่ ปลาดิโซ เปียกมันยอด โอ้ พี่น้อง พูดนะ ปลาดิโซ บักใหญ่เลยครับ โอ้ หุ่น โอ้ อ้วนตุบเลย อือหือ โอ้ เขาเต็มเต็ม เขาเต็มเต็มเลย เปียกมันยอดเลยฝนตกมาขึ้นนี่พี่น้องเบิ่งคน โอ้เอาเอาเอาหมานระบาดเนี่ย เก็บครับ โอ้นี่เลยพี่น้อง เป็นโลครับหนูตัวนี้ บักใหญ่เลย อืม ดูนะ เก็บครับเก็บหมันแล้ว